ใกล้เลิกงานแล้วนะคะตอนนี้
ครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมงก็จะเลิกงานแล้ว ถามว่าวันนี้กินโอวัลตินเขาไปกี่แก้วแล้ว
ปึ๊บอ่ะ
อยู่ใกล้นะคะ ตอนนี้เริ่มชินกับการ ไลฟ์ด้วยกล้อง ก็แบบแนวนอน ตอนนี้ ล่าสุด สวัสดีค่ะคุณสุภชัยนะคะ เอฟ ซี นะคะสวัสดีค่ะพี่สุริพรนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะคือช่วงนี้หนึ่งก็จะไลฟ์อะไรที่ไม่ค่อยมีสาระเนาะ ไลฟ์ชีวิตประจำวันแล้วแบบ ดูมุมกล้องขอบคุณค่ะคุณสุภชัยเจ้าของเฟซสวยนะคะสวยด้วยกล้อง Oppo นะคะ เล่นไหมบัสดูบัสสิดูบัสสิ คือกล้องมันโอเคอะกล้อง Oppo นะคะใครอยากจะซื้อโทรศัพท์นะคะแล้วได้กล้องสวยก็ต้องแนะนำเป็นกล้อง Oppo นะจริงๆแต่ตอนนี้นะคะล่าสุดที่เปิดตัวคือ Samsung Samsung รุ่นอะไรนะอะไรนะบัส A เลยอะ บัส เอ เก้า ป่ะวะสี่กล้องอะ
ไอ้ซัมซุงนะอืม
เออ Samsung เอ เก้า นะคะมีสี่กล้องอะคิดดูอะมาทำไมตั้งสี่สี่กล้องอะเออนะเยอะไปไหนนะคะแล้วก็หลังจากที่ Samsung เปิดตัวกล้อง เอ เก้า ไปแล้วใช่ไหมก็ Facebook นะคะอัปเดตฟีเจอร์ใหม่สวัสดีค่ะคุณนิมิสวัสดีคุณสุภชัยนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดหัวใจนะคะ ก็ตอนนี้ Facebook นะคะมีการปรับเปลี่ยนนะคะมีการอัปเดตล่าสุดคือฟีเจอร์ใหม่นะคะเนี่ยเดี๋ยว ปล่อยผมใช่ไหมปล่อยผมใช่ไหมบางคนก็ชอบให้ปล่อยผมบางคนก็ชอบให้ก้าวผม แล้วแต่คนชอบเนาะ ก็ตอนนี้ Facebook มีอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ใครถือ iPhone X อยู่นะ iPhone X นะคะตั้งแต่ iPhone X ขึ้นไปจะมีเมนูเอ่อจะมีฟังก์ชัน Facebook ถ่ายรูปแบบ ทรี ดี นะคะถ่ายรูปแบบ ทรี ดี คือเวลาเราถ้าถ้าเป็นรูปเดี่ยวอ่ะมันจะแบบรูปรูปนิ่งใช่ไหมมันจะแบบนิ่งๆแบบนี้แต่ถ้า การถ่ายรูปสมัยใหม่นะต่อไปเราสามารถจะดูแบบนี้ได้ดูแบบ เนี้ยรูปรูปสามมิติอ่ะเออนะคล้ายๆหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะเลิกงานแล้วนะเลิกงานแล้ว มนุษย์ติดยา มนุษย์ติดยา ซาร่าวันนี้น่าจะเป็นสี่เม็ดสุดท้ายนะคะเพราะว่าห้าวันแล้วนะคะหมอเขาไม่กินเกินห้าวันเนาะกระเพาะจะเริ่มแบบพังแล้วอะแล้วก็ ยาแก้แพ้ตัวนี้แรงมาก แนะนำเลย แต่ว่าให้ไปปรึกษาแพทย์ก่อนนะว่ากินได้ไม่ได้นะ ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้นะคะซื้อใน ซื้อในอ่า เซเว่นน่ะที่เป็นร้านขายยาของเซเว่นน่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ละ ตัวนี้นะคะเป็นยาแก้แพ้ที่ช่วยลดน้ำมูกนะคะช่วยลดน้ำมูก เป็นคลอเฟนิรามีนนะช่วยลดน้ำมูกแต่ว่าเป็นตัวนี้น้ำหนึ่งยังไม่เคยกินตัวนี้แบบว่าปล่อยผมข้างบนให้ดูหน่อยอ๋อพอดีน้ำหนึ่งมัดไว้ไงมันไม่ได้สระมาสองวัน <laughs> ไม่ได้สระผมมาสองวันเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าไม่สบายนะคะเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้วันหยุดเดี๋ยวจะแบบปล่อยผมสยายนะคะสวยๆสะบัดสะบัดต่อไม่รอแล้วหรือต้องสะบัดเหมือนนี่ไหมสะบัดไหมสะบัดอุ้ยปวดหัว สะบัดแล้วก็ปวดหัว ผมข้างบนนี้มัดไว้เพราะว่าพอเวลาไม่ได้สระผมใช่ไหมผมมันจะมันแล้วก็มันก็จะฟูลุงลังอะไรเงี้ยก็เลยแบบนะเก็บผมไว้ก่อนเลยเก็บแบบว่ารวบขึ้นมันจะอันนี้คือทรงทรงประจำตัวไปแล้วอะคือเป็นทรงเรียบร้อยที่เป็นทรงประจำตัวไปแล้วอะไรเงี้ย อันนี้เออเมื่อกี้พูดถึงยาไม่จบนี่นะคะคลอเฟนิรามีนนะคะเป็นยาลดน้ำมูกแล้วก็กินเสร็จหลับเลยอะเนี่ย กินเสร็จแล้วหลับแบบหลับไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเหมือนแบบมึนไปเลยอ่ะตัวนี้นะคะลดน้ำมูกใช้ดีนะแล้วก็ แล้วก็นี่เมื่อวานนี้ที่แนะนำไปก็มีอีกตัวหนึ่งคือ ปล่อยให้ผมให้ดูหน่อยสิ ไม่ได้มัดอยู่ไงมัดอยู่ มัดอยู่นะคะปล่อยตอนนี้มันจะลุงลัง แล้วก็นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสมุนไพรฟ้าทลายโจร พยายามให้ไข้มันหายแหละจะได้มาทำงานได้นะแต่วันนี้ก็ยังอาการทรงๆอยู่ ใกล้เลิกงานแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวนะคะ เลิกงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยววันพรุ่งนี้ปล่อยผมนะอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันนะพรุ่งนี้เดี๋ยวปล่อยผม มีคนทักบอกปล่อยผมซีปล่อยตัวนี้ให้กูให้ทิ้งผมออก ปล่อยผมน่ารักดีกูทิ้งออกเลย
ถึงรอเลย
ทิ้งเลยแบบว่าพวกแบบเขาเรียกอะไรบ้ายอบ้ายอปล่อยผมปล่อยผมทิ้งออกเลย โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย